ครับผมชื่อพิสิทธิ์ คุณานันทกุลนะครับชื่อเล่นชื่อเอ๊ะครับตอนนี้ทำบริษัท Kunka corporation นะครับหลักๆนะครับคือเป็นบริษัทที่ ตัวแทนจำหน่ายนวัตกรรมยานยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น รถมอเตอร์ไซค์หรือ รถพลังงานไฟฟ้าต่างๆครับ ปัจจุบันนี้ทำยี่ห้อMV Agusta นะครับจากอิตาลีแล้วก็แบรนด์ KTM จากออสเตรียครับ ฮะก็จะเป็น High Performance ทั้งคู่ครับ รถยนต์ปัจจุบันที่ทำที่หลักๆที่จะเห็นกันคุ้นๆหน่อยก็จะเป็นแบรนด์ Morgan นะครับเป็นรถคลาสสิกนะครับจากอังกฤษแล้วก็เป็นรถ KTM X-BOW นะครับซึ่งเป็นแบรนด์เดียวกับ มอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งอยู่ข้างหลังตรงนี้ ครับ หลักๆนะครับของบริษัท Kunka corporation เนี่ยก็คือเราเน้นที่ในเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยี แล้วก็ดีไซน์นะครับ3 key นวัตกรรมเทคโนโลยีแล้วก็ดีไซน์เพราะฉะนั้นเนี่ยProduct ทุกตัวเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้นี้นะฮะโดยที่ว่า background ผมจริงๆแล้วผมเป็นคนค่อนข้างชอบ ทางด้านดีไซน์ของโดยเฉพาะ transportation นะครับก็เลยทำให้ค่อนข้างศึกษาแล้วก็ ค่อนข้างต้องเรียกว่าหลงใหลกับดีไซน์ของพวกรถหรือเส้นสายของการดีไซน์เนี่ยนะครับ จริงๆแล้ว แน่นอนนะฮะผมคิดว่าส่วนใหญ่ผู้ชายทุกคนเนี่ยก็คือต้องบอกว่าหลงใหล นวัตกรรมยานยนต์นะครับโดยเฉพาะ รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยฮะแต่ผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นความฝันแต่เด็กจริงแล้วต้องบอกว่าเราคิดถึงขนาดว่าเราอยากจะมีรถที่เป็นของเราเองผมอยากจะมีรถที่เราสร้างด้วยกับมือผมเองนะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไป ร่ำเรียนทางด้าน ออกแบบรถยนต์นะก็จะจบทางนี้มาแล้วก็ โอเคแล้วเราก็ณวันนี้ปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่มีโอกาสได้สร้างรถตัวเองแต่ก็โอเคมีเก็บเริ่มเก็บความรู้เริ่มดูดีไซน์ดีๆของรถจากทั่วโลกนะฮะแล้วก็ดูว่าโอเคศึกษาว่าเขาการขั้นตอนการดีไซน์เขาเป็นยังไงมีที่มาที่ไปฟังก์ชันยังไงเส้นสายนี้เห็นเพราะอะไรหรือทำไมต้องใช้ engine ขนาดนี้อยู่บน body แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เพราะว่าค่อนข้างเป็นคนที่สนใจพวกนี้ต้องบอกตรงครับ ก็คือต้องบอกว่ารถยนต์กับมอเตอร์ไซค์นะครับแน่นอนที่เห็นชัดก็คือ performance ของรถมอเตอร์ไซค์ได้ดีกว่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า น้ำหนักรถที่เบา ถูกไหมครับกับเครื่องยนต์ที่ใหญ่แล้วก็เนื่องจากว่าไม่มีอะไรมาครอบคลุมเราเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับพาหนะมากกว่าเหมือนเราสามารถจะ feel รู้สึกถึงสิ่งแวดล้อมรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวรู้สึกถึงสมรรถนะของรถเสียงเครื่องยนต์หรือแม้แต่โช้คอัพที่มันให้ตัวอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะรู้สึกได้ดีกว่า รถยนต์นะครับแต่รถยนต์ก็คือจะได้ในเรื่องของ บอกตรงๆก็คือความสะดวกสบายที่น่าจะเห็นได้ชัดอะนะครับในเรื่องความสะดวกสบายมากกว่าแล้วก็สามารถจะ carry คนหรือของอะไรได้มากกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอนครับ จริงแล้วผม คงจะชั่งใจยากนะครับต้องบอกว่าชอบทั้ง2อย่างนะครับแต่ก็ถ้าในเรื่องของสมรรถนะ 100%เนี่ยก็คงจะ weight ไปที่ทางมอเตอร์ไซค์มากกว่าแต่ถ้าให้เลือก ความสะดวกสบายเวลาไปกับเพื่อนกับฝูงอะไรเงี้ย ก็คงจะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถยนต์นะครับ อ๋อไม่ครับไม่ได้แข่งครับเราชอบสมรรถนะเราขับสนุก ไปลง track เองขับเองอย่างงี้ครับแต่ว่าไม่ได้ไปลงการแข่งขันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งณวันนี้ก็ไม่มีเวลา <laughs> ไม่ต้องบอกตามตรงว่าไม่มีเวลาที่จะไป ทุ่มเทกับการแข่งขันเพราะผมเชื่อว่าการแข่งขันถ้าเราจะทำให้เราจะลงแข่งขันแล้วเราคงอยากจะชนะอยากจะชนะคงต้องใช้เวลาในการฝึกฝนซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่แข่งอยู่คงไม่ได้แข่งเพราะเอาสนุกอย่างเดียวคงจะต้องมีการฝึกฝนมีการ training มีการซ้อมเพื่อจะให้ได้ achieve ถึงจุดตรงนั้นนะฮะ ทางของผมมีทีมแข่งครับก็คือณปัจจุบันนี้ก็คือมีทีมแข่งของ KTM นะครับเป็นทีมแข่ง Motocross คือ KTM Thailand นะครับในอนาคตก็คิดว่าคงจะมีเพิ่มขึ้นมาในพวก Street แล้วก็ วันหนึ่งอาจจะเห็นรถสปอร์ตของเราไปลงทีมแข่งนะฮะ อันนี้เป็นKTM รุ่น X-BOW นะครับซึ่ง เป็นรถที่มีหลักการที่เรียกว่า โดยปกติผมเล่าก็คือว่ารถปกติเนี่ยการที่จะทำให้รถ achieve speed ได้สูงหรือทำความเร็วได้ดีเนี่ยก็คือ1ก็คือในเรื่องของสมรรถนะรถต้องทำให้ engine ใหญ่และลากรถเราไปเนี่ยได้ด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดกับอีกอย่างนึงคือว่าไม่ได้โฟกัสที่ engine ได้พอสมควรแต่ว่าทำน้ำหนักรถยังไงก็แล้วแต่ให้เบาที่สุดนะครับซึ่งรถคันนี้ก็คือ จะออกมาในรูปแบบที่2นะครับก็คือว่าทำยังไงเนี่ยให้รถเนี่ยน้ำหนักตัวเบาที่สุดซึ่งรถคันนี้น้ำหนักอยู่ที่780กิโลนะครับซึ่งค่อนข้าง เรียกว่าอาจจะครึ่งหนึ่งของน้ำหนักเพียงเบาเพียงครึ่งหนึ่งของซุปเปอร์คาร์ทั่วๆไปเนี่ยโดยใช้ engine ที่ 2,000 ซีซีแรงม้าไม่ถึง300แรงม้านี่ฮะแต่สามารถจะ ทำ speed หรือว่าทำความเร็ว หรือการควบคุมได้ดีเทียบเท่าหรือมากกว่าซูเปอร์คาร์และอีกหลาย ๆ รุ่นด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งต้องใช้เทคโนโลยีต่าง ๆ มาประกอบมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอตัว คาร์บอน monocoque นะครับซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยจะใช้ในรถ Formula 1นะครับแต่อันนี้คือจะมาใช้รถ street บนถนนเนี่ยเป็นรุ่นแรกนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น key หลักที่ว่าทำไมถึงทำให้ KTM X-BOW เนี่ย น้ำหนักรถเพียง 700 กว่ากิโล แล้วก็สามารถจะ handling ได้ดีมากๆนะครับเหมือนกับรถต้องบอกว่าเหมือนกับรถแข่งที่สามารถวิ่งบนท้องถนนได้ ซึ่งจะไม่เหมือนกับ จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับรถถนนที่สามารถจะขับในสนามแข่งได้ จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้นี่ปกติผมเป็นใช้บ่อยพอสมควรนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างใช้ติดเพราะว่าขับสนุกมาก แล้วก็สามารถใช้บนถนนได้จริง แต่เมื่อไหร่ที่ต้องการ performance เขาอยู่ตรงนั้น ฮะเนื่องจากรถที่เขาถูกดีไซน์มาเนี่ยฮะไม่ได้ทำให้รถวิ่ง top speed ที่สูงสุด แต่ key ก็คือว่าทำยังไงให้ทำความเร็วขึ้น ต้นได้เร็วที่สุด และก็ ควบคุมรถได้แม่นยำที่สุด ก็คือว่าเขาสามารถจะเข้าโค้งได้เกาะมากด้วยจากเนื่องจากว่าช่วงล่างที่ เรียกว่าพิเศษมากๆโดยเป็นคาร์บอน monocoque นะฮะแล้วก็น้ำหนักรถเบา แล้วก็ center gravity ค่อนข้างกดค่า G ได้ต่ำมากอะไรเงี้ยกว่ารถปกติมากๆนะฮะจึงทำให้เขา handling ดีมากๆนะครับKTM X-BOW นี่ปัจจุบันนี่คือจะมี KTM X-BOW รุ่นเดียวนะครับฮะแต่ว่าจะมีเป็นตัว Standard กับตัว R ตัว R ก็คือจะเน้นเรื่อง performance up แรงม้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเป็น race orient คือสามารถทำรถเพื่อจะลงในการแข่งขันมากกว่ารถตัว street อย่างตัวที่เห็นอยู่นี้คือเป็นตัว street นะครับ ซึ่งเหมาะกับการขับบนถนนมากกว่า ครับ ผมดูแลรถเองครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเวลาก็รื้อเครื่องเองนะครับ clean รถเองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้คือเข้า tuning ทำเองก็ทำเอง ยกเว้นว่าบางทีอาจจะโอเคให้ทีมงานให้ ผู้ช่วยมาช่วยบ้างอะไรเงี้ยแต่หลักๆก็คือพยายามจะทำเองทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ก็ผมมองว่าก็คือมันก็คือเหมือนของรักเราอันหนึ่งอะครับ เราก็คงถ้ามีการดูแลเขาหรืออะไรเราคงอยากดูแลด้วยตัวเองนะครับ เพื่อแน่นอนว่า เราอยู่กับเขาทุกวันเรารู้ที่สุดว่าเราต้องการอะไรจากเขาและเขารู้ที่สุดว่า เราดูแลเขาได้ยังไงที่ดีที่สุดนะฮะ ต้องบอกว่าไม่เคยมี serious accident แล้วกันครับ ก็คือมีนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยมีขนาดล้มแบบเจ็บป่วยอะไรขนาดนั้นไม่เราแน่นอนไม่แข่งบนท้องถนน <laughs> นะครับ เราขับกับตัวเราเองแล้วเราต้องค่อนข้าง save ตัวเองมาก รู้ว่า limit ของเรา และก็ limit ของพาหนะหรือรถที่เราขับเนี่ยหรือรถมอเตอร์ไซค์ที่เราขับเนี่ยได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็ต้องพยายาม คิด step หนึ่งก่อนเผื่อไว้นะครับ แน่นอนว่า ถ้าเราคิดเผื่อไว้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิด accident นี้ค่อนข้างยากมากแล้วเราคงอยากจะ save ตัวเราเองทุกคนนะฮะ ก็เหมือนเพื่อนสนิทเหมือนคนคนหนึ่งที่เรารู้จักอย่างเงี้ยครับก็ถ้าเรารักเขามากเขาก็ตอบแทนเรามาถูกไหมครับในการขับขี่เขาก็อยากทำให้เราปลอดภัยเขาก็อยากให้เรา ขับได้ราบรื่นครับ สำหรับผม ผมทำในสิ่งเฉพาะผมต้องบอกว่าผมหลักๆเลยผมทำในสิ่งที่รักนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้ผมทำผมบอกว่ามันเหมือนผม ได้เล่น toy ครับเล่นของเล่นชิ้นต่างๆแต่ว่า เล่นแบบที่ deep ลงไปซีเรียสมากกว่าปกติมากกว่าเท่านั้นเองแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะการเล่นพวกนี้เรา enjoy และเราไม่รู้สึกว่ามันเป็นงานเลยในการที่จะต้องมีโอ้แน่นอนนะแต่ใน part ของธุรกิจมี meeting มีประชุมมีใน Talk Business มันก็มีส่วนที่ต้องซีเรียสบ้างแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าทำในสิ่งที่รักแล้วเนี่ยมันจะเบากว่าเยอะ นะครับจะสบายกว่าเยอะแล้วก็เราก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยแต่รู้สึกว่า enjoy แล้วเราอยากทำแบบไม่มีสิ้นสุด นะครับอยากทำจนแบบโอ๊ยวันนี้ไม่อยากจะเลิกงานเลยไม่อยากจะหยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ ก็สักวันหนึ่งก็คิดว่าถ้ามีโอกาสนะครับ ผมเชื่อว่าทำได้นะครับในสำหรับความสามารถของคนไทยแล้วก็ถ้ามีทีมงานที่ดีทุกอย่างเนี่ยผมก็เชื่อว่าพร้อมอนาคตเนี่ยเป็นความเป็นไปได้ที่จะทำขึ้นมาครับแต่ณวันนี้ก็ต้องบอกว่าแน่นอนแหละเราก็เรียนรู้จากเทคโนโลยีของคนอื่นเขาแล้วก็ พยายามเอาไปคิดต่อยอดมากกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าการ สร้างนวัตกรรมหรือการสร้าง product ใหม่ๆมันไม่มีวันสิ้นสุดนะครับณวันนี้เราเจอ ที่เราบอกว่าเทคโนโลยีที่ดีที่สุดแล้วการดีไซน์ที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วในวันข้างหน้ามันก็ต้องมีการ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ